สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคน เพื่อนๆทุกคนสังเกตไหมว่าทำไมรถเรา มันแอร์ไม่เย็น ทำไมมันความร้อนมันขึ้นความร้อนร้อนมากเลยแม้ทั้งที่หม้อน้ำก็ปกติทำไมมันร้อน มีส่วนมาจากตัวนี้ด้วยนะนี่เขาเรียกว่าแผงคอยล์ร้อนนะแผงคอยล์ร้อนเนี่ย มันสกปรกครับแล้วก็มาพัดลมนี้แล้วก็ใบมันสกปรกนะ เนี่ยเราต้องทำความสะอาดเดี๋ยววันนี้ผมจะขอ สาธิตการล้างแผง ให้สะอาดนะครับผม อันนี้เป็นรถของยี่ห้อหนึ่งนะครับที่ผมใช้อยู่ นี่แหละเป็นรถแท็กซี่นะครับเป็นรถแท็กซี่เดี๋ยวผมจะล้างแผงคอยล์ร้อนนะครับ แล้วก็คลายน็อตตัวนี้ออกก่อน คลายน็อตออกก่อนนะครับนี่ จะมีน็อตสองตัวที่ยึดแผง นี้ไว้แผงคอยล์ร้อนไว้นะเราคลายออกมาก่อนนะครับ นี่พอเราคลายน็อตออกเสร็จแล้วเราก็จะ ขยับหม้อ ในแผงนี่นะมันเป็นแผงเขาเรียกว่า รังผึ้งนะศัพท์ช่างก็เรียกว่าแผงรังผึ้งเนาะ เดี๋ยวเราจะมาล้างกันเราใช้ ยังไงนะครับเพื่อจะให้ แอร์เราเย็นขึ้นแล้วก็ ทำให้ความร้อนลด ไม่สูงนะครับเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะครับแป๊บหนึงนะครับ นี่นะครับก่อนที่เราจะนี่เราใช้น้ำเปล่าฉีดเข้าไปในแผงก่อน เนี่ยน้ำเปล่า ฉีดเข้าไปในแผง ฉีดให้หมดเลยครับฉีดเข้าไปหมดเลย แผงคอยล์ร้อนนี่แหละมันจะมีแผงคอยล์ร้อน ฉีดไปก่อนเลยฉีดไปให้มันทั่วเลยครับ ฉีดน้ำให้มันทั่ว โอ้น้ำกระเด็นใส่ <laughs> ฉีดน้ำไปให้มันทั่ว โอเค พอฉีดแล้วนะครับเราหลังจากเราฉีดไปแป๊บหนึ่งเราก็จะใช้น้ำยาชนิดหนึ่งนะครับอันนี้ผมขออนุญาตไม่ให้เห็นยี่ห้อนะครับเพื่อป้องกันลิขสิทธิ์ของเขานะครับ แล้วก็ลากเข้าไปลากเข้าไปที่แผงเนี่ย ลากเข้าไปให้ทั่วเลยนะครับ น้ำยา ทุกคนคงจะรู้นะครับแบบนี้คือน้ำยาอะไรครับผมจะไม่บอกยี่ห้อนะครับเพื่อเป็นการไม่ ให้ไปละเมิดลิขสิทธิ์ของเขานะครับ ถ้าเพื่อนๆทุกคนเห็นก็คงจะรู้นะว่ายี่ห้ออะไร เราราดลงไป นี่ฮะเราราดลงไปที่แผงเนี่ย ราดไว้ ทิ้งไว้สักประมาณ5 นาทีนะ มันจะเป็นฟองใช่ไหมมันจะเป็นฟองขึ้นมาแบบนี้ เขาเรียกว่าคอยล์ร้อนนะแผงคอยล์ร้อน หลังจากที่เราฉีดแล้วก็ทิ้งเอาไว้ประมาณสัก5นาทีนะครับให้ น้ำยาเนี่ยมันกัดคราบสกปรกที่แผงคอยล์ร้อนเรา กัดออกให้มันเห็นเป็นฟองนะให้มันขึ้นเป็นฟองมาแล้ว เราค่อยฉีด ใช้น้ำแรงดันสูงฉีดออกนะครับ เราจะไม่เอาอะไรไปขัดนะครับจะไม่เอาแปรงจะไม่เอาอะไรไปขัดนะครับเพื่อจะ มันจะไปทำให้แผงร้อนความร้อนนี้เสียหายได้ ใช้น้ำอย่างเดียวครับน้ำฉีดอย่างเดียว นี่ตอนนี้ก็เริ่มแล้วเริ่มจะขาวขึ้นมาแล้ว นี่จะรอไปสักพักหนึ่งนะประมาณสัก5นาทีนะมันก็จะเป็นฟองขาวขึ้นมาหมดเลยครับนี่ ใต้พัดลมเห็นไหมเริ่มแล้วเริ่มที่จะเป็นฟองขึ้นมาแล้วเห็นไหม เป็นฟองเริ่มจะสวยขึ้นมาแล้วเราต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป <coughs> ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว2นาทีครับ น้ำยาก็เริ่มกัด คราบสกปรกออกมาครับเห็นไหม มันจะเป็นฟองเป็น มันจะกัดคราบสกปรกออกให้เรา ตอนนี้ผ่านไป2นาทีนะครับต้องรอให้มันครบ5นาทีนะให้มัน กัดออกเยอะๆแล้วค่อยใช้น้ำฉีดนะครับ ตอนนี้ผ่านไป3นาทีกว่าๆนะเห็นไหมฮะ คราบสกปรกทั้งหมดมันเริ่มกัดเห็นไหมเนี่ยมันจะเริ่มกัดให้พวกขี้ฝุ่นพวกอะไรต่างๆที่เราวิ่งกันทั้งวันทั้งปีทั้งชาตินี่แหละ น้ำยาตัวนี้มันจะช่วยกัดแผงความร้อนเราให้ค่อยๆหลุดออกนะ ห้ามไปเอาแปรงขัดเด็ดขาดเลยนะครับ เราจะฉีดน้ำเท่านั้นนะครับนี่ใช้แรงความแรงสูงฉีดนะเนี่ยเห็นไหมแผงความร้อนนะ มันเริ่มจะ น้ำยาเริ่มจะกัดนะกัดหมดเลย รอสักประมาณสัก5นาทีนะ5นาทีกว่าๆก็ได้ฉีดออกได้เลย ตอนนี้ผ่านไป3นาทีอีก2นาทีจะฉีดน้ำออก ตรงนี้ก็เหมือนกันตรงนี้มันก็ขาวเหมือนกันนะ พัดลมนี่เห็นไหมขาวโพลงเลยเห็นไหมฮะ มันจะมีไอขึ้นมามันไม่ใช่ไอนะมันเป็นไอของน้ำยามันกัดใช่ไหม มันจะมีกลิ่นเหม็นๆนิดนึงนะน้ำยาเริ่มกัดแล้ว เนี่ยเราต้องค่อยๆเห็นไหมมันจะมีควันนิดนึง เป็นน้ำยามันกัดนะ เนี่ย เริ่มจะขาวขึ้นมาที่ต้องรออีกสัก 2-3 นาทีเนาะ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว4นาทีนะฮะ4นาที มันเริ่มจะ กัดคราบสกปรกให้เราแล้วครับผม ต้องใช้เวลาสักนิดนึง5นาทีกว่าๆ6นาทีก็ได้ครับให้มันกัดออกเยอะๆเพื่อนๆทุกคนถ้าสังเกตไหมว่าแอร์ไม่เย็นนะแอร์เราไม่เย็น แล้วก็ห้องเครื่องเรานี่มันร้อนมีความร้อนสูงอ่ะ ตัวนี้มีส่วนมากเลยนะครับเนี่ยคอยล์ร้อนเราสกปรกนะครับ มันจะช่วยได้นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับทำให้ รถเราเนี่ย แอร์เย็นขึ้นแล้วก็ ความร้อนก็ไม่สูงมาก อัตราการเร่งก็มันมีส่วนนะครับถ้ารถร้อนมากๆมันจะวิ่งไม่ออก ถ้ารถเรามีการระบายความร้อนได้ดีมันก็จะทำให้เครื่องเย็นมันก็จะวิ่งได้ดีแล้วก็จะประหยัดน้ำมันประหยัด ด้วยเลยครับผมประหยัดก๊าซด้วยยิ่งใครใช้ก๊าซสูงๆเนี่ยรถร้อนๆเนี่ยก๊าซเปลืองมากๆเลย เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งก็จะล้างนะครับรออีกสัก2 นาทีเนาะเดี๋ยวจะล้างฉีดน้ำล้างครับ ตอนนี้ได้เวลาที่จะฉีดน้ำออกนะครับใช้น้ำแรงดันสูงหน่อยต้องใช้ปั๊มน้ำเลยฉีดออก ฉีดฉีดฉีดอย่างเงี้ยให้มัน หลุดไปทั้งหมดเลยครับ ฉีดนานๆไปเลยครับอย่าให้มันเหลือเลยสักหน่อยหนึ่งในรถ เนี่ยฉีดออกให้หมดเลย นะมันจะฉีดนู่นข้างล่าง ใช้แรงดันสูงหน่อยนะฮะฉีดน้ำออกว่าฉีดน้ำยาออกนะ เห็นไหมฉีดให้หมดเลยแล้วก็มาตรงพัดลมด้วยพัดลม ฉีดเห็นไหม มันจะมีแผงอยู่เนี่ยใต้ฉีดให้หมดเลยครับ ฉีดล้างคราบสกปรกออกให้หมด ฉีดนานๆไปเลยครับอย่าให้น้ำยามันค้างอยู่ในรถมันจะเป็นสนิมนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ฉีดออก เนี่ย ฉีดตรงนี้สำคัญมากก็ฉีดตรงนี้ อย่าไปใช้แปรงขัดเด็ดขาดเลยนะคอยร้อนเนี่ยมัน ทำให้คอยมันชำรุดได้ ใช้น้ำฉีดอย่างเดียว ฉีดนานๆไปเลย ให้คราบสกปรกมันไหลออกมา แบบนี้ ฉีดไปเรื่อยๆให้มันหมด ทุกซอกทุกมุม ใต้เนี่ย ฉีดเข้าไปนี่เห็นไหม ฉีดใต้ท้องเนี่ย น้ำยา พอร้อนมันฉีดเฉพาะข้างหน้ามันก็จะไหลไปถึงกันได้อันเนี้ยฉีดให้หมดเลย ฉีดนานๆไปเลยครับนานๆไปเลยเพื่อให้ น้ำยามัน ออกให้หมด ข้างในฉีดไม่สะดวกเราหันมาฉีดข้างนอกเนี่ย <laughs> เห็นไหมฮะขาวจั๊วเลยเห็นไหมสะอาดหมดจดเลยคอย เห็นไหม เขาเรียกแผงร้อนแผงร้อนเนี่ยแผงความร้อน สะอาดเจ๋วเลยขาวจั๊ว <laughs> ฉีดน้ำไปเรื่อยก่อนเพื่อจะไล่ น้ำยาให้ออกไปให้หมดอย่าให้มันค้างอยู่ ฉีดสัก5 นาทีเลยฉีดไปเรื่อยๆ ให้มันสะอาดที่สุด ฉีดไปใต้ๆเนี่ยให้หมดเลย <laughs> เรียบร้อย สะอาดหมดจดแล้วครับผม เรียบร้อยนะครับลองทำดูนะครับเพื่อนๆทุกคนไม่ได้เสียเงินอะไรเลยนะทำเองได้นะที่บ้านใครมีก็ ทำได้เลยนะครับล้างบ่อยๆสัก6 เดือนครั้งหนึ่งนะครับผมเห็นไหมขาวสะอาดจั๊วเลย โอเคนะครับขอจบก่อนนะครับผม นี่ตรงนี้มันจะแผงแผง ขาวจั๊วเลยสะอาดเลยสะอาดมากเลย ครับผมแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ